สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเขื่อนภูมิพล จังหวัดตากนะครับ มาดูระดับน้ำวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2565 ระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันเหมือน น้ำไม่เยอะนะครับ น้ำแห้ง บรรยากาศดี สุดลูกหูลูกตาเลย
ปวดขา แบบ ไม่มีไอโฟน
ไม่มีนกด้วย iPhone ถ่ายก็ได้ แต่ ไม่อยาก จำ ID นั้นไม่ได้ อีเมลไม่ได้ น้ำมันต่ำบ่แม่ ลมเย็นเย็นนะ บรรยากาศโดยรอบ ทางลงไปแพ จะเป็นทางลงไปแพ
ลงไปดู
โอ้ไกล เดินขึ้นเหนื่อยนะเนี่ย เห็นเนินๆเงี้ย เคยแล้ว โอ้โห ไม่ไหว นักท่องเที่ยวไม่มีเลย โล่งเลย
ไปลองใจ
มันวัน อะไรวะเนี่ย วันพุธ ไม่ใช่วันพุธเนี่ย วันศุกร์ ศุกร์ที่ 22 เมษายน กล้องไม่โฟกัส ผ้าแดง บรรยากาศเย็นดี เย็นมาก ไปบอก ตรงนี้แดดดีจังเลย สมเด็จพระพุฒาจารย์โต